ใจอ่ะ
総員戦闘配置。
แบบเดียวกับไอ้ที่เอ็กซาเวียบอกแหละ
モビルスーツ隊
คุณเฮียอะไรขับยากยี่ไป
発進。
โอ้โห
作戦開始。
ลิปโปยอมทองนี่นะ โอ้ย
เฮ้ยจีเฟสนี่หว่า
損傷警備。戦闘継続は可能だ。
ไหนกันวะ
ติวหยงอี
เฮ้ยเดี๋ยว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 
機体の損傷が増加。慎重に行け。
ไอ้เหี้ยใช้หุ่นแบบนั้นเนี่ยนะ
เฮ้ย มึงแน่ใจดิว่าจะอยู่ตรงนั้นอะ
เชี่ยคนไข่ข้าวมันไก่ปะวะ
敵機の撃破を確認。
ไก่ก็มันไก่คืออะไรวะ อ๋อ
เหนียงไง
เอ่อ
อุ้ยเชียยุงแม่งกัดหลังควยเหอะพอไม่เย็นนะแม่ง
เอาเลยยุง เอาเลยยุงเอาเลยเอาเลย ยุงฟันเนวรู้จักปะ
โม
โอ้ยเหี้ยขวานเฉียวหู
シールド損壊。
อุ้ยเฮียโลพัง
モビルスーツ大破。
กูถึงถามมึงไงว่าตัวแดงหรือไอ้นี่ ตัวแดงหรือตัวขาวไอ้สัตว์
ก็
再出撃の場所と方法を選んでくれ。
แล้วตัวแดงมันตัวไหนอะ
ตัวแดงก็เลดกันดั้มไง
อ๋อ
เล็กกันดุ้ง
เออถ้ามึงจับจีควักมากูก็จะได้เอาเลด
頼んだぞ。
ไว้มานี่พี่ผมเห็นไว้อยู่ไว้เฮจีอ่ะ
กันดั้มมาไอ้เหี้ย
ผมมีไว้ มัน450ไง ก็เลยงง
อ๋อ เลด
เลสก็เลสกันดั้มแบบของชา
เฮ้ยเฮียเอ้ยจิมมี่
มีปัญหาเหรอ
มีเด้
<laughs>
損傷警備。戦闘継続は可能だ。
ไอ้เหี้ยติดตึก
<laughs>
อย่ามายุ่งเด้
เอออย่ามายุ่งดิอ่ะเขา
<laughs>
ดวลกันอยู่ <laughs>
เฮ้ยลุมทำไมวะ
敵機の撃破を確認。
เอาเลย
มาต่อ ต่อเรื่องของเรากัน
เชื่อแม่งโดนควักลุม
อ
คีวักกับเป็ด เออ
เป็ดเก๋
เออ
機体の損傷が増加。
อืมเป็นหน้าสไลด์กลับมาเลย
慎重に行け。
ขอบคุณครับ
อะไรของมึงอะไรของมึงใครเขาให้เข้ามาเสือก ฮะ
โอ้โห
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ใครเขาให้มาเสือกไอ้เหี้ยเรื่องเขาคุยกันอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ ฮะ
เฮ้ยแถวนี้แม่งไร้กาด เชื่อแม่งเขตแปด
ต่อกัน
อ้า
โอ้ฟินิชเทว่ะขวาน
敵機の撃破を確認。
อ้า
โอ้กูจะบ้า <laughs> เออ
機体の修復
น้ำตาไหลเออขออัดคลิปก่อน
開始。
<laughs>
อยู่ข้างล่างนะฟิวอยู่ข้างล่าง
เออ
เอ้ยเดินไปไหนฟิวอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งนึงเดินไปไหนไอ้ฟิ
อยู่ฐานเออยู่ฐานเอ
ว
作戦時間残り2分。
จบศึกแล้วเราไม่เป็นพันธมิตรกันแล้วใช่ไหม
モビルスーツ
อืม
大破。
อืม
เออ <laughs> อะไร
แม่งเอ้ยเฟดเกต
ไม่ว่าง ไปแล้ว
นี่แน่
頼んだぞ。
ไอ้เหี้ยหมัดยางยืด มาแล้วเหรอ มาเหรอมาชู
เนียง
มาชูเข้าสู่ด้านมืด
<laughs> แต่ว่าอันเนี้ยเอ็กซเวียขับอยู่
เอ็กซเวีย เอ็กซเวียต้องขับไอตัวหอกยาวเลย
มันไม่มีไว้ยไอ้เหี้ยขวาน
作戦時間残り1分。
ขาวทองไงพี่เปลี่ยนสี
チャンスは必ず来る。
มาแล้ว แม่งโทมาฮอค
ไม่โดนหรอกหน้าเออ อ่า
กูใช้เทคนิคเดียวกับคนเมื่อตะกี้
นี่
เฮ้ยเอาจริงดิ
เฮ้ยฟิวเก็บ
ฟิลมันลัดได้ว่ะมันลัดจีเฟส
ฟิวเลงคนเลือดน้อยว่ะ
戦闘継続は可能だ。
ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่ผ่านมานี่เลือดน้อยแค่ไหนไม่หันไปหาเลือดเยอะว่ะ
เฮ้ยขวานยังไม่ reload ว่ะ
ฟิวหนีไว้ฟิวหนีไว้ฟิวหนีไว้
機体の損傷が増加。
ฟิวหนีหนีหนีฟิวหนี
慎重に行け。敵機の撃破を確認。
โอ้ยโอ้ย
ไม่
作戦時間終了。
โอ้ฟิวทำกูได้ที่สอง
<laughs>
危ないところだったが、我々の勝利だ。
ถ้าเมื่อกี้ฟิวหนีไปได้นะกูได้ที่หนึ่งไปแล้ว
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
ดูซะก่อน top สี่เลยนะ
เอ้ย